หลวงพ่อประตูให้นาคหน่อยประตูให้นาคหน่อย
คุณภาพในการมาทำงานของเราในการแสดงที่มอบให้ทุกอย่างทุกองค์ประกอบต้อง ตรงปก
สนุกเต็มที่สนุกสนานเต็มที่เลยเพราะว่าพวกเราเต็มที่ทุกงานจริงๆครับ
เจ้าภาพ เขา สนุกร่วมสนุกกับเราแบบ เราจะทำงานแบบมีความสุข
เพราะว่าเราก็ถนัดสิ่งนี้ เราก็ทำค่อยๆทำมาครับตอนทำมันก็ไม่รู้ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่ามันก็ เออนำพาให้แบบว่า มาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
เสียงแตรเสียงกลอง เสียงร้องประสานกับเสียงเชียร์จากข้างทาง เมื่อไม่มีเวที พวกเขาก็สร้างเวทีกันเอง และเมื่อไม่มีใครเปิดประตูให้ พวกเขาก็แห่เข้าไป พร้อมจังหวะที่ไม่มีใครต้านได้
หลวงพ่อประตูให้นาคหน่อย
นี่คือวงลั่นทุ่ง วงรถแห่ที่เริ่มจากลำโพงภายในบ้าน กลายมาเป็นวงดนตรีเคลื่อนที่ที่ปลุกทั้งหมู่บ้านให้ออกมาเต้น และยังปลุกชีวิตธรรมดาให้เป็นตำนานไวรัล
ถ่ายคลิปกันมาตลอดนะครับตั้งแต่ทำใหม่ๆ ถ่ายก็ถ่ายมาเรื่อยๆจนแบบครั้งหนึ่งมันเกิดคลิปดังขึ้นมาเป็นไวรัลเป็นคลิปเพลง มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยร้องกันเล่นๆแล้วก็ถ่ายคลิปลง TikTok นะครับแล้วก็มีคอมเมนต์บอกว่าลองร้องแบบนี้สิเปลี่ยนจากเนื้อมงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อยเป็นหลวงพ่อเปิดประตูให้นาคหน่อยอ่ะเราก็จำไว้ว่าเออเดี๋ยวงานหน้าเราไปเล่นดีกว่าก็วันรุ่งขึ้นที่มีงานต่อไปเงี้ย
หลวงพ่อเปิดประตูให้นาคหน่อยหลวงพ่อเปิดประตูให้นาคหน่อยหลวงพ่อเปิดประตูให้นาคหน่อย รวยส่งซิกเลยนะ นาคหลวงพ่อต้องติ๊กแล้วให้ไวเถอะนาคหลวงพ่อต้องติ๊กแล้วให้ไวเถอะ
คลิปมันด้นสดด้วยแหละแล้วก็มันเกิดความเรียวแล้วเราก็แบบถ่ายไว้พอดีอะไรเงี้ยครับเอามาลง TikTok Facebook อะไรเงี้ยก็ได้รับความนิยมคนแชร์คนไลค์กันเยอะเลยยอด Subscribe ใน TikTok ใน Facebook อะไรเงี้ยเพิ่มขึ้นมาแล้วก็แบบเหมือนช่วยเปิดการมองเห็นด้วยงานมันก็แบบเข้ามาจากตรงนั้นเลย
ก็มีคนรู้จักมากขึ้นมาขอถ่ายรูปด้วยขอถ่ายภาพวง งานเพิ่มมากขึ้นก็ดีครับรู้สึกดีมากเลยรู้สึกว่าเออเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันครับ
เสียงจากลำโพงและความฝันธรรมดา เสียงเหล่านี้ไม่ได้แค่ดังผ่านโซเชียล แต่ยังดังเข้าไปในหัวใจของคนฟังทุกคน
นะครับเป็นรถแห่แบบ ขนาดเล็กขนาดย่อมนะครับเอาไว้บนโบสถ์ได้เวลาโบสถ์มีประตูนะครับที่เตี้ยๆก็สามารถเอาลำโพงตรงนี้ลงได้เราก็กดลิฟต์ตรงนี้ครับ
ช่วยทำให้ดู
เรากดลิฟต์ลงได้แล้วก็เอาหลังคาลงได้นะครับส่วน ตัวนี้ก็เป็นเครื่องปั่นไฟครับอันนี้ก็เป็นพวกชุดเครื่องเสียงพวก power amp พวก มิกเซอร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องดนตรีต่างๆนะครับพวกคีย์บอร์ดกลองกลองก็จะอยู่ด้านบนนะครับมือกลองก็นั่งอยู่ด้านบนอันนี้ก็เป็นพวกระบบ ear monitor เอาไว้ให้สำหรับนักร้องดนตรีได้ได้ฟังกันมอนิเตอร์กันนะครับแล้วก็อันนี้ก็พวงมาลัยขับระบบขับเคลื่อนก็จะเป็นระบบมอเตอร์ไฟฟ้าครับเราไม่ต้องสตาร์ทเครื่องครับ เราสามารถใช้ มอเตอร์ขับเคลื่อนไปได้เลย ก็จะแบบเงียบๆนิดนึงแล้วก็ ไม่มีเสียงรบกวนนะครับอันนี้ก็เป็นลำโพงมอนิเตอร์ อันนี้ก็เป็นลำโพงชุดลำโพงด้านหน้า ชุดลำโพงด้านหน้าก็มีลำโพงกลางแหลมนะครับเป็น line array นะครับแล้วก็ลำโพง subwoofer subwoofer ก็มีหก หกใบนะครับแล้วก็ กลางแหลม line array ก็มีอยู่สี่ใบครับตรงนั้นก็เป็นหลังคานะครับเอาไว้กันแดดกันฝนเวลา เวลาแห่อาจจะแบบร้อนหรือก็ฝนก็มีนะครับทั้งฤดูร้อนฤดูฝนก็กันได้นะครับ
แล้วเวลาเดินทางครับที่จะพารถคันนี้ไป
เวลาเดินทางเหรอครับก็ ใช้รถ คันนี้ครับเอาขึ้น อันนี้ก็จะเป็น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับของ Isuzu นะครับเอาไว้ บรรทุกรถแห่เวลาเคลื่อนย้ายไปงานต่างๆนะครับ ถามว่าทำไมถึงใช้ตัวนี้ผมว่า Isuzu ตัวนี้ประหยัดน้ำมันแล้วก็เวลาซ่อมเนี่ยอะไร มันหาง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือมันมันไม่จุกจิกนะครับเรื่องของปัญหาต่างๆมันรู้สึกว่าไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีแล้วแบบว่า เออดูแบบ maintenance ง่ายก็เลยแบบเออตัวนี้ครับ
ลำโพงนั้นคือปากเสียง ดนตรีคือหัวใจ และรถแห่ก็คือเวทีที่เคลื่อนไปได้ทุกที่ เพราะศิลปินก็ไม่จำเป็นจะต้องอยู่บนเวทีเสมอไป
สวัสดีครับผมต่อนะครับหรือที่รู้จักกันต่อลั่นทุ่งหรือต่อ หมูเด้งนะครับเป็นมือคีย์บอร์ดวงตีลั่นทุ่งครับ หมูเด้งก็มาจากคลิปที่เล่นคู่กับพี่นัทครับที่ร้องหมูเด้งครับเพลงหมูเด้งที่เป็นไวรัลอยู่
สวัสดีครับผมนายอิทธิพลมินสิริครับผมหรือที่เขาเรียกกันว่านัทลั่นทุ่งครับตอนนี้เป็นนักร้องนำอยู่ครับ
มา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 หมูเด้ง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 เย้
ทีมงานลั่นทุ่งนะครับก็เป็นคนเจนนี้หมดเลยหมายถึงว่าอายุยี่สิบกว่าๆหมดเลยรวมรวมของผมด้วยการทำงานเป็นเรื่องธรรมดานะครับที่แบบว่า จะมีผิดใจกันบ้างเพราะว่าเจอหน้ากันทุกวันทำงานกันทุกวันอยู่แล้วแบบเปิดใจเคลียร์กันได้ดีดีกว่าเป็นอันนี้คือข้อดีของการ ที่มีสมาชิกวัยไล่ๆกัน
เหมือนทำงานกับเพื่อนนะครับเพราะว่าอายุก็ไม่ได้ต่างกันมากเหมือนทำงานกันเองชิวๆ
อีกอย่างหนึ่งก็ เด็กๆเขา ตาม ทันเทรนทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงเรื่องอะไรที่แบบว่าเป็นกระแสมาใหม่ๆเนี่ย ก็เหมือนจะจะไวเด็กอะแรงยังเยอะครับไปไหนไปกันงานวันหนึ่งสองงานสามงานก็มีอะไรเงี้ยก็ไป ถามว่าเออไหวกันไหมเขาบอกไหวครับไหวอะไรเงี้ยก็โอเคถ้าไหวรับงานนะอะไรเงี้ยก็รับกันไปก็ไป
สนุกกันตามสไตล์เพื่อนนะครับเพราะว่าทุกคน จะเป็นช่วงวัยเดียวกันหมดเวลามีอะไรมันจะคุยอะไรกันได้ง่ายกว่า
จุดเด่นของวงก็น่าจะมีเรื่องของเพลงกับเรื่องของ โซเชียลที่มียอดติดตามถือว่าค่อนข้างเยอะเพลงเราจะเน้นไปพวกถูกใจวัยรุ่นพวกวาไรตี้พวก อี ดี เอ็ม
เป็นวัยรุ่นซะมากกว่า ตอนนี้ก็เป็นเหมือนแนวลงร้านเหมือนคอนเสิร์ตเคลื่อนที่อะไรประมาณนี้ครับ
แนวการเล่นรถแห่แหวกแนวมากกว่าวงอื่นนะครับในความคิดผม
เอาพ่อนาคพ่อนาคโชว์เอวหน่อยครับผมช่วงนี้ มาพ่อนาคบิดสักหน่อยแล้วกันนะ
สิ่งนั้นคือคุณภาพในการ มาทำงานของเราในการแสดงที่มอบให้ทุกอย่างทุกองค์ประกอบต้อง ตรงปกก็ต้องให้คุณภาพที่แบบว่า ทัดเทียมกันทุกๆงานหมายถึงรักษาความมาตรฐานครับเครื่องเสียงก็คือต้องดังเหมือนกันทุกงานเรื่องของเวลางาน ถึงเวลาคือเราจะเล่นเลยแม้กระทั่ง พิธีการยังไม่มีอะไรก็ตามแต่ว่า
อยากให้ได้ความเต็มที่พวกเราครับ ผมอยากให้แบบสนุกเต็มที่สนุกสนานเต็มที่เลย เพราะว่าพวกเราเต็มที่ทุกงานจริงๆครับ
อยากให้เจ้าภาพได้รับความสนุกสนานที่แบบว่าให้คุ้มกับราคาที่ว่าเขาจ้างเรามาประมาณนี้ครับ และความเต็มที่กับพวกเราในทีมงานและก็ความสนุก หลากหลายรูปแบบ ในรถแห่
คนที่อยู่ในทีมครับส่วนใหญ่ เด็กๆเนี่ยเขาจะแบบว่าเป็นที่รู้จักในเรื่องของ เนาะผู้คนแบบว่าคนต่างก็รู้จักกันเยอะถึงว่าจะมีการสับเปลี่ยนคนเนี้ยก็จะไม่ไม่มีครับอ่าก็คือพูดง่ายๆคือ สิ่งที่มอบให้คือคุณภาพที่ตรงปก ครับ ในทุกๆงาน
บางวงก็เล่นเพื่อเสียงปรบมือ แต่พวกเขาเล่นเพื่อให้ทุกคนได้หัวเราะ ร้องเต้น และลืมความทุกข์ไปชั่วขณะ
ประทับใจพิเศษก็ที่ไปกรุงเทพแล้วกันครับ ประทับใจมากเลยก็คือไม่เคยแห่ได้ไกลขนาดนั้น <laughs> เดินได้กว้างขนาดนั้นมาก เดินวันนั้นประมาณสิบโลได้ ก็ประทับใจสุดๆนะแล้วก็คนก็ enjoy สุดมากนั้นตอน
ประทับใจเป็นพิเศษก็น่าจะเป็น งานที่แบบเจ้าภาพ เขา สนุกร่วมสนุกกับเราแบบ เราจะทำงานแบบมีความสุข อย่างนั้นมากกว่า ผมชอบอย่างนั้น
ให้หลาย ๆ อย่างเลยครับ ให้เราอะมีพื้นที่ในการแสดงความสามารถ แล้วก็แสดงในสิ่งที่เราชอบ ตั้งแต่ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วว่า เออ เราก็อยากมีเครื่องเสียงมีอะไรบ้าง ให้ เราแบบว่า เออ มี มีกินมีใช้ มีงานมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ซึ่งถือว่าผลตอบแทนก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ รวม ๆ เลยก็คือเหมือนให้ความสุข คือตอนเนี้ยตั้งแต่วันที่ทำรถแห่มา มันก็ อาจจะมีแบบบางงานบ้างที่แบบว่ารู้สึกว่าท้อ มันก็เหนื่อยแบบว่าปัญหามันเยอะเนาะ อย่างเครื่องพังบ้างอะไรบ้าง โดยรวม ๆ แล้วอะครับ มันให้อะไรเราได้แบบ เยอะมากเลยอะไรอย่างงี้ครับผม เพราะว่าเราก็ถนัดสิ่งนี้ เราก็ทำค่อยๆทำมาครับ ตอนทำมันก็ไม่รู้ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า ไม่รู้ว่าแบบงานมันจะมาหรือเปล่า อนาคตจะเป็นยังไง ก็ลองทำดูก่อน รู้สึกว่ารถแห่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ได้ ผลตอบแทนหรือว่าผลตอบรับเนี่ย ค่อนข้างที่จะดีเลย เอ่อ นำพาให้แบบว่า มาได้จนถึงทุกวันนี้ครับ
วงลั่นทุ่งเนี่ยไม่ใช่วงดนตรีธรรมดา ไม่ใช่แค่รถแห่ แต่คือเสียงของความเชื่อ เสียงของมิตรภาพ และเสียงของศรัทธาที่ขับเคลื่อนจากใจคนธรรมดา ที่อยากเห็นทั้งประเทศนั้นลุกขึ้นมาเต้นด้วยกัน
แล้วมีโอกาสโอกาส ลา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 